สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านที่นอนวัชรพล อาณาจักรแห่งเครื่องนอนครบวงจร ความเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของห้องนอนหรือครบเครื่องเรื่องบนเตียงสำหรับร้านที่นอนวัชรพลของเรานะคะ จุดแข็งและจุดขายสำคัญที่สุดของเราคือประสบการณ์นะคะกว่า 20 ปีที่เราอยู่วงการด้านของที่นอนนะคะ ตลอดจนเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ สินค้าของเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆนะคะ ที่เราวางจำหน่ายยังที่แห่งนี้นะคะ สถานที่ของเราตั้งอยู่ที่ซอยวัชรพลนะคะ ถึงสี่แยกวัชรพลนะคะ ตรงข้ามกับเสถียรธรรมสถานนะคะ นอกจากสินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำแล้ว เรายังมีสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย คุณภาพดีราคาประหยัดให้ท่านได้เลือกสรรในการซื้อที่นอนของเรานะคะ จุดแข็งหลักของร้านที่นอนวัชรพลของเรานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำนะคะว่าที่นอนชนิดใดเหมาะสมสำหรับคุณลูกค้านะคะ เรามีเจ้าหน้าที่นะคะไปบริการดูให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ว่าบันไดท่านเป็นยังไงนะคะการยกขึ้นมาเป็นวิธีการไหนนะคะ จะส่งผลนะคะกระทบถึงที่นอนที่ต้องบิดงอหรือเปล่านะคะ ในตรงจุดนั้นทางร้านของเรามีส่งผู้เชี่ยวชาญเจ้าที่ไปดูให้นะคะ ส่วนที่2ค่ะนะคะสำหรับโครงการนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะคะคอนโดรีสอร์ทนะคะหรือไม่กระทั่งเรื่องของโฮมสเตย์หรือโฮสเทลต่างๆนะคะที่กำลังมองหาที่นอนราคาประหยัดนะคะหรือที่นอนที่เหมาะสมสอดคล้องต่อสถานที่ของท่าน เรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปวัดไซส์ให้นะคะไปออกแบบหรือดีไซน์ห้องนอนให้ท่านถึงที่เลยค่ะ จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือการขนส่งที่รวดเร็วค่ะ เนื่องจากเรามีสต็อกสินค้าไว้จำนวนมากที่ร้านนะคะทำให้ท่านมาซื้อแล้วเนี่ยเงินที่ท่านจ่ายเข้ามาของเรานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ของท่าน วันนี้แล้วก็เร็วสุดนะคะ เราสามารถที่ส่งท่านอีกวันในถัดไปได้เลยทันทีนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ การบริการหลังการขายนะคะ เมื่อเราพบว่าที่นอนที่ไปถึงที่บ้านท่านแล้วนะคะ ใช้ไประยะหนึ่งแล้วมีการยุบนะคะ หรือมีเสียงดังนะคะทำให้กระทบกระเทือนถึงการนอนของท่าน ท่านสามารถที่จะติดต่อนะคะ มาที่ร้านของเราได้นะคะ หากท่านมีคำถามนะคะ สงสัยหรือสนใจที่นอนของเรานะคะ เรามีช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่านเลือกหลายช่องทางนะคะ สามารถสอบถามเราได้ที่ทางเพจของเรานะคะ คือเรามีเพจ Facebook นะคะสำหรับเวลาเปิดทำการเราเปิดทำการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มตรงค่ะ ตระหนักนิดนึงอะค่ะว่าการนอนนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาในอีกวันหนึ่งแล้วก็ออกไปทำมาหาเลี้ยงชีพเราได้ค่ะ